สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปในคลิปนี้ เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับความรักนะคะ แต่เป็นรักสามเศร้า ในหัวข้อที่ว่า รักสามเศร้าแล้วเราจะเลือกใครดีนะคะ ฉะนั้นคุณก็จะต้องมีตัวแปรตัวเลือกเข้ามาในชีวิตของคุณสองคนด้วยกันนะคะ เป็นนาย A และนาย B หรือว่านาง A กับนาง B นะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ หรือว่าสลับสับเปลี่ยนกันได้นะ คุณเป็น A แล้วอีกคนนึงเป็น B แล้วเขาคนนั้นจะเลือกใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลัคนาราศีของคุณและเขาเราสองสามคน พระเซสราศีมีนธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกำกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ทรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน ลิบ้าราศีตุลธาตุลม เจมินายราศีมิถุนธาตุลม แอริสราศีเมษธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมีสอง สิบสอง ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม สิบหก หนึ่ง และสิบสามนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งไพ่ออกเป็นสองกองด้วยกัน ซึ่งจะเป็นนะคะ นาย A และนาย B หรือนาง A กับนาง B นะคะ ขออนุญาตตรวจสอบนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเราสองสามคนหน่อย เป็นความรักความสัมพันธ์ เหตุการณ์เป็นแบบไหน เรื่องราวเป็นแบบไหน คลิปแรนดอมนะคะ เป็นคลิปพลังงานรวม ไม่สามารถนำไปตัดสินเรื่องราวความรักที่จะต้องใช้ในเรื่องของเหตุและผลและความถูกต้องนะคะ แต่ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะ ถ้าตรงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอดูเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์หน่อย ปัจจุบันนี้ King of Wands นะคะ พลังงานของสาวมั่นหนุ่มมั่นนะคะ ซึ่งมีในเรื่องของการมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อาจจะมามาจากบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง ญาติพี่น้องนะคะ ญาติฝ่ายหญิง ญาติฝ่ายชายนะ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์แม้จะเป็นครอบครัวกันเนี่ย มันเหมือนกับว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้แตกแยกแตกคอ หรือว่าอาจจะไปฟังคนอื่น หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าเรื่องราวตรงนี้นะคะ พอฟังคนอื่นแล้วไม่สามารถให้อภัยได้นะ มันคอขาดบาดตุยมากเลยนะ ก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ชีวิตรักไม่มีความสุข เพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มีการวกวน ไปหาความสัมพันธ์ที่เคย นะแอบซ่อนเร้นอยู่นะคะไปหามือที่สามนั่นแหละนะมีตัวจริงอยู่ที่บ้านแล้วแต่รู้สึกว่าทำพฤติกรรมไม่น่ารัก นะหรือว่าอาจจะมีมือที่สามกลับมานะคะสร้างความแตกแยกแตกร้าวให้ครอบครัวก็ได้ นะคะแต่ด้วยตัวของ ฝ่ายคนที่เป็นนะคนกลางเนี่ยนะคะคนที่เป็นเจ้าตัวเจ้าปัญหาสร้างก่อเรื่องก่อราวเนี่ย พยายามที่จะไกล่เกลี่ยนะหรือว่าพยายามที่เหมือนกับ เรียกว่า เลือกนะความชัดเจนให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะน่าจะเลือกความเป็นครอบครัวแหละแต่ความเป็นครอบครัวเนี่ยกลับทำให้เขาไม่มีความสุข ก็เลยทำให้เขาแบ่งปันหัวจิตหัวใจไปให้มือที่สามคนที่มาทีหลังนะก็เป็นเหตุปัจจัยให้มือที่สามพยายามที่จะมาเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเหมือนกับว่า คนกลางเนี่ยให้ความเชื่อมั่น นะคะหรือว่าให้ความนับถือ ให้ความเชื่อใจไว้ใจกับมือที่สามมากกว่าคนของตัวเองนะคะก็เลยเป็นเหตุปัจจัยให้ทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากมีเสียงกัน นะคะมือที่สามอาจจะเป็นป้าข้างบ้านมือที่สามอาจจะเป็นคนในครอบครัวมือที่สามอาจจะเป็นคนที่เคยมี ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนของคุณก็ได้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยให้ความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะ แตกแยกกันนะคะในท้ายที่สุดแล้วตัวกลางตรงนี้แหละตัวแปรตรงนี้แหละนะคะเขาจะเลือกใครนะถ้าหากคุณเป็นมือที่สามก็ได้คุณนะเป็นตัวจริงก็ได้ในความสัมพันธ์นะก็จะทำให้เหมือนคนที่เป็นตัวกลางเนี่ยเขาจะเลือกใครล่ะเขาจะเชื่อฟังใครล่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูนะคะความรู้สึกถ้าหาก นาง A กับนาง B นะคะ ขอแบ่งกองไพ่ออกเป็นสองกอง ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นของเราเหมือนเดิมนะคะเราเป็น A และนะฝั่งคนที่มาที่หลังหรือว่าความสัมพันธ์ที่ มีปัญหาร่วมด้วยกับเรานะก็จะเป็น B นะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึก ของตัวกลางนะคะคนกลางที่มีต่อคุณ คุณเป็น A นะคะ และความรู้สึกของ ตัวกลางคนกลาง ที่มีต่อ B นะคะเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะ อ่าน A ก่อนนะคะ เราอ่านตัวของเราก่อนนะ ฝั่งเรา ความรู้สึกของคนกลางเนี่ยที่มีต่อเรา เป็น chemistry นะคะ เขารับรู้ถึงความรู้สึกที่เขากับเราเนี่ยมีต่อกันคือหลงไหล นะ มี passion ต่อกัน มีความลุ่มหลง นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่แบบเหมือนอยากจะอยู่ใกล้ชิดกัน separation เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่า ตัวกลางคนนี้เขาแต่งงานเขามีครอบครัวแล้วเขามาเจอเรา นะ แล้วเขาอยากได้เรานะคะ Keep an open mind ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เราอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นการเปิดใจให้คนที่มีปัญหาเหมือนเหมือนกันเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะคือแบบ มันมีความรู้สึกที่มันเหมือนกันไง คืออกหักผิดหวังเสียใจมาเหมือนกัน แล้วพอเปิดใจคุยกันเนี่ยนะ ก็จะมีความรู้สึกที่มันผูกพันกัน หรือว่าเห็นอกเห็นใจกัน Very soon เร็วๆนี้คุณอาจจะได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง Let's go of control issue นะคะ คุณอาจจะไปคบไปคุยไปสานสัมพันธ์กับคนที่เขาแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขากับคุณนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ เรามาดูกันว่า รักสามเศร้าแล้ว เราจะเลือกใครหรือว่ารักสามเศร้าแล้วเขาจะเลือกใครมาดูกัน ถ้าคุณเป็น A นะคะ หรือว่าคุณมีตัวเลือกเป็น A เป็น B ก็ได้นะคะ มาดูนะ รักสามเศร้าเราจะเลือกใคร สิบถ้วยก็ต้องเลือกครอบครัวสิ ก็ต้องเลือกครอบครัวมาก่อน ความสุขของครอบครัวมาก่อนนะคะ แม้จะมีเหตุจูงใจหรือว่าคุณอาจจะโผล่มาในช่วงเวลาที่เขามีปัญหากันน่ะ แตกแยกแตกคอกัน แต่ในใจของเขา เขาก็ยังมีความ เหมือนคาดหวังให้ความสัมพันธ์ที่แตกแยกแตกคอยังเป็นครอบครัวกันอยู่นะคะ ตัวของเขาเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าคือยังไงยังไงฉันก็เทคะแนนให้คนเก่าเนี่ยแหละ แฟนเก่าเนี่ยแหละ ภรรยาเก่าสามีเก่าเนี่ยแหละ ที่แบบมันไม่จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะ The Temperance เนี่ยคือเดี๋ยวฉันแก้ไขตรงนั้นนะเออตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย หรือเปลี่ยนนิสัยหน่อยนะ เดี๋ยวก็เข้ากันได้แล้ว ยังมีความที่อยากประคับประคองความสัมพันธ์เป็นครอบครัวอยู่ นะคะ แม้จะมีคุณเข้ามาในชีวิตของเขา แต่เขาก็ยังเลือกคนในครอบครัวของเขาอยู่อยู่ดีนะ อาจจะเป็นคนเก่าความสัมพันธ์เก่าก็เลยทำให้การที่เขาเบรกคุณไว้ ไม่สานสัมพันธ์ต่อกับคุณเนี่ยเป็นการจบความสัมพันธ์โดยที่ไม่แยแส นะคะไม่สนใจเลยนะคะเหมือนกับว่าถ้าหากคุณกับเขามีการพูดคุยกันแชทกันเนี่ยคุณจะส่งข้อความไปยังไงถ้าหากเขาไม่เปิดใจให้คุณ เขาไม่มีทางที่จะคุยกับคุณนะคะเขาก็เมินเฉยคุณ นะเขาก็ไม่ใส่ใจคุณนี่คือพฤติกรรมที่เขาทำกับคุณนะคะเพราะว่าเขาเลือกครอบครัวคนเก่าของเขานั่นเอง และ รักสามเศร้าเขาจะเลือกใคร แต่ในการที่เขากลับไปหาคนรักเก่าแฟนเก่าสามีเก่าภรรยาเก่าของเขา เขาก็ยังมีความคิด เอ่ออยากจะกลับมาส่องกลับมาดูชีวิตของคุณอยู่นะเห็นว่าเออตัวของคุณเนี่ยคือแบบโฟกัสในเรื่องของงานโฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ได้สบายมีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่สามารถดูแลตัวเองได้อะมีเงินมีงานมีความสำเร็จมีความมั่นคง แต่ในหัวของเขาคิดแล้วก็รู้สึกคือมันมีความเดวิลไงเอออยากลองอยากรู้นะอยากเรียนรู้อยากคบหาดูใจดูนะมีความหลงเสน่ห์มีความชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่ก็ต้องห้ามจิตห้ามใจเขาไว้ไม่ให้พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณแม้โชคชะตาจะนำพาให้เขากับคุณมาเจอกันแต่เขาก็รู้ดีว่าเขาไม่สามารถที่จะเลือกอะไรที่มันไม่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตได้หรอกถ้าเขาไม่เคลียร์ตัวเขาเอง นะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้คือมันมีในเรื่องของ อ่าเขายังไม่เคลียร์คนเก่าด้วยนะก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่า คือไม่อยากจะดึงคุณเข้ามาแล้วก็ไม่อยากให้คุณเหมือนกับ มีในเรื่องของ การเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่แหละนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเล่นกับคนที่รู้จักนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เขาเคยรู้จักเคยผูกพันนะหรือว่าสนิทกันก็ได้นะก็เลยมีความแบบว่าเอออย่าพึ่งเลยดีกว่านะคะขอไปเคลียร์ตัวเองกับความสัมพันธ์เก่านะคะแม้จะรู้สึกว่าสนใจคุณชอบคุณผูกพันกับคุณเป็นพิเศษแค่ไหนก็ตาม และรักสามเศร้าเขาจะเลือกใคร เขา เมื่อเขากลับไปเลือกความสัมพันธ์เก่านะคะแต่ในใจของเขายังไม่เคยลืมคุณนะคะบางคนบางท่านคือแบบผูกพันกันในเรื่องของถ้าแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนมีอะไรลึกซึ้งกันแล้วอะนะมันก็ค่อนข้างที่จะลืมยากอยู่ แต่ถ้าหากเป็นความสัมพันธ์ที่คบคุยกันมันอาจจะมีในเรื่องของความที่แบบ เอ่อระยะทางความห่างไกล นะก็อาจจะทำให้พัฒนาความรักสัมพันธ์ยากบางคนท่านเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนรู้จักเก่าๆเพื่อนที่ทำงานเก่านะคะมีการพูดคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ นะแต่ในความสัมพันธ์ตรงนี้คือ ถ้าหาก มัน มีในเรื่องของการที่ คาดหวังในความสัมพันธ์จริงๆ นะถ้ามีการเลือกนะหรือว่าจบความสัมพันธ์ไปแม้แต่ความเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกันก็ไม่อาจที่จะสามารถที่จะ มีปฏิสัมพันธ์ต่อไปได้เพราะว่ามันมีในเรื่องของการที่แบบตัวของคุณอาจจะรับรู้ว่าเออเขาเป็นคนเจ้าชู้นะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์เป็นคน friendly เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้จริงจังกับใครแล้วเขาเพราะว่าเขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของเขาน่าที่จะเลือกที่จะปฏิเสธคุณแล้วก็กลับไปหาความสัมพันธ์นั้น และ รักสามเศร้าเขาจะเลือกใคร ตัวของเขามีในเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะกับความสัมพันธ์เก่าๆนั่นแหละ แม้มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนการที่เขากลับไปเลือกความสัมพันธ์เก่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันถูกต้อง แต่ มันกลับทำให้เขาไม่มีความสุข นะคะแล้วก็รู้สึกว่าคือก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละเพราะว่า ก็ดีกว่าไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่รู้ว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะดีหรือเปล่าหรือว่าคนใหม่หรือว่าตัวของคุณเองนะจะมาเป็นภรรยาตัวจริงให้กับเขาหรือเปล่าอารมณ์นี้มันมันมีความไม่มั่นใจในความสวยความหล่อของตัวเองนะในการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์ที่นะคะ มีกับคุณเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าคนเก่าอาจจะไม่ยอมหย่าไม่ยอมเลิกไม่ยอมจบหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่หยิบยื่นช่วยเหลือนะคะการเงินกับคนเก่าด้วยก็เลยทำให้เขาเหมือนแม้หัวใจของเขาจะคิดถึงคุณอยากจะได้คุณแค่ไหนก็ตามแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้เพราะเขาเลือกความสัมพันธ์ที่มันถูกต้อง นะความสัมพันธ์ที่มันมาก่อนหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวนั่นเองเพราะว่าการที่เขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณมันก็มีระยะทางมีความห่างไกลหรือว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะคะ นี่แหละเป็นสาเหตุปัจจัยที่เขาไม่อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณ และส่วนความสัมพันธ์ที่เขาเลือกนะคะเป็น B เนาะเป็นตัวจริงของเขาเป็นคนที่บ้านเขาก็มีในเรื่องของ การ เริ่มต้น นะคะในความสัมพันธ์ เขาจะมีคนเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์และก็อาจจะเหมือนกับว่าคือคนเก่าๆนี้คืออาจจะเป็นคนที่เขาแต่งงานด้วยนะเคยเป็นตัวจริงในชีวิตของเขานะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า คือเพื่อนๆเขาก็เชียร์ก็สนับสนุนหรือว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเชียร์ให้กลับไปคืนดีกันนั่นเองนะคะก็อยากจะให้กลับไปเป็นครอบเป็นครัวนั่นแหละเรามาดูกัน ว่ารักสามเศร้า เราจะเลือกใครหรือว่ารักสามเศร้าเขาจะเลือกใคร เมื่อเขาเดินหันหลังให้กับคุณแม้เขาจะรู้ว่าตัวของคุณเนี่ยเออเป็นคนที่หน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดีมีเสน่ห์แต่เขากลับไม่เลือกคุณไม่สนใจคุณ นะคะแต่กองที่สองเนี่ยเขากลับไปเลือกความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ตัวเขาตัวจริงของเขานั่นแหละกลับไปเริ่มต้นใหม่นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบมาก็ได้มีปากมีเสียงกันมานะด้วยความที่ตัวของเขาไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ไม่อยากจะพัฒนา ความสัมพันธ์ใหม่กับคุณเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยาก ก็เลยทำให้เขาลังเลแล้วก็สับสนในช่วงเวลาที่มีคุณแล้วก็มีคนเก่ากลับมานะก็เลยทำให้ตัวของเขาคือแบบ เออหรือว่าจะเอายังไงดีหรือว่ากลับไปโฟกัสที่งานก่อนดีไหมก็เลยนะคะเหมือนกับว่าปฏิเสธคุณทางอ้อมโดยการที่เดินหันหลังให้กับคุณไม่ค่อยตอบแชทคุณก็ได้นะคะแล้วก็กลับไปโฟกัสในความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะกับกับคนของเขานะกับบีเนี่ยแหละนะก็ทั้งๆที่แบบคือเขาก็อาจจะมีการแยกห่างกันสักพักหนึ่งอะแยกกันอยู่แยกบ้านกันอยู่แยกที่ทำงานกันไม่เจอหน้ากันแต่เขาเหมือนกับว่า มันมีการกลับไปนะคะพูดคุย นะแล้วก็แสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ยนะคะ ตัวจริงน่ะความสัมพันธ์ที่เป็นตัวจริงความสัมพันธ์ที่เป็นภรรยาเก่าแฟนเก่าเนี่ยคือยังมีความหวังกับการที่จะเริ่มต้น กลับมาคุยกันสานสัมพันธ์กันกับเขาอยู่นะคะยังมีความรักมีความห่วงใยยังไม่ยอมทิ้งเขานะ ฉะนั้น เมื่อเขามีความสัมผัสรับรู้ได้ว่าตัวจริงของเขายังรักเขาอยู่แต่อาจจะเป็นเหมือนกับว่าคือเพื่อนๆสังคมรอบข้างนะคะสนับสนุนด้วยแหละนะคะเหมือนกับอยากจะให้เขาสองคนกลับไปคืนดีกันนะไปเลือกภรรยาเก่าครอบครัวเก่าดีกว่าไหมนะแม้จะมีปากมีเสียงกันบ้างแต่ลองเปิดใจคบกันดูเขาก็เลยกลับไปคุยกลับไปคบกับคนเก่านะคะ แต่ความรู้สึกของเขาคือแบบโห เสียดายนะเสียดายตัวคุณซึ่งมาใหม่ซึ่งคุณเนี่ย เป็นคนสวยคนหล่อคนมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะเสียดายมากๆนะอุตส่าห์มีโอกาสได้พูดได้คุยได้มีปฏิสัมพันธ์สักครั้งหนึ่งเนี่ยในชีวิตคือแบบ คือมันเหมือนกับว่าก็อยากจะลองดูสักตั้งหนึ่งอารมณ์นี้แต่ด้วยความที่ ตัวของคุณก็อาจแสดงออกถึงความ ความต้องการในด้านของความชัดเจน ในความสัมพันธ์นะคะก็เลยทำให้ เขากลับไปเลือกความสัมพันธ์เก่านะคะยังไงซะก็เหมือนกับว่า ลองปรับเปลี่ยนนะคะนิสัยความเจ้าชู้นะคะแล้วก็ทำตัวให้ให้มันชัดเจน นะคะหรือว่าทำให้คนเก่าเนี่ยเชื่อใจไว้ใจจะดีกว่า นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพอกลับไปเนี่ยคนเก่าก็น่าที่จะเหมือน มีในเรื่องของ การพูดการแสดงออกนะเหมือนมีในเรื่องของการเอาอกเอาใจเขามากขึ้นใส่ใจดูแลเขามากขึ้นเพราะว่า คนเก่าที่ดึงเขากลับไปเนี่ย ก็ต้องการให้เขาช่วยเหลือ ในเรื่องของเงินในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะคะแต่ก็มี เหมือนกับว่าครอบครัวของคนเก่าของเขาเนี่ย น่าที่จะมีในเรื่องของการพูดนะอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้สึกแย่ นะประมาณเหน็บแนมเขาว่าเออระวังนะอย่ากลับไปทำตัวเจ้าชู้กรุ้มกริ่มอีกนะมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยนะก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าโอ้โห ถ้าชีวิตครอบครัวมีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างมายุ่งวุ่นวายขนาดเนี้ยนะเขาก็รู้สึกแบบชีวิตไม่มีความสุขเขาอยากจะให้คนรักของเขาคือแสดงออกว่าเขาสำคัญในชีวิตนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าแสดงออกว่ารักเขาแต่พอกลับไปแล้วรู้สึกว่า คนเก่าของเขาครอบครัวเก่าของเขาเนี่ย มันมีในเรื่องของการที่ปล่อยให้เขา นะคะอยู่แบบตามสบายไปเลยคือแบบไม่ดูแลเขาไม่เอาใจใส่เขาเลย นะคะแล้วก็ทำให้เขาเหมือนกับว่าคือใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอ่ะคือมันไม่มีความอบอุ่นอบอุ่นในด้านของการเป็นครอบครัวเลยก็เลยทำให้เขารู้สึกคิดถึงคนที่อยู่ไกลจากเขาถ้ามันมีปาฏิหาริย์เป็นไปได้นะเขาอยากจะจบความสัมพันธ์ที่เขาเลือกอยู่ตอนนี้นะ กลับไปเลือกความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งก็ลองดูสักตั้งหนึ่งมันเป็นอารมณ์นี้ นะก็เลยทำให้ตัวของเขาเหมือนกับว่าการที่เขากลับไปเลือกคนเก่าเนี่ยก็อาจเป็นเหตุทำให้เขา คิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์ โทษทีนะคะ เขานะคะก็มีการวางแผนคิดอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในความสัมพันธ์เก่าที่มันเป็นปัญหา นะคะความต้องการของเขาคือการกลับมาครั้งนี้เขาต้องการให้คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า ทำให้ชีวิตของเขามีความสุขหรือว่าได้รับการ รับอิสระในการใช้ชีวิตแต่เมื่อมาอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกลับสร้างปัญหาสร้างความทุกข์ใจสร้างความไม่สบายใจจนทำให้เขาอยากจะจบแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะเลือกอยากจะทำนะมาดูซิว่า แนวโน้มของความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะทำ เขาจะกลับไปเลือก A ไหมนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะทำ เขาจะกลับไปเลือก A ได้ไหม หกเหรียญ เขาอาจจะมีการตกลงต่อรองนะคะกับความสัมพันธ์เก่าว่าจะเอายังไง นะคะอยากได้อะไร หรือว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้าหากยังมีปัญหากันอยู่ถ้าหากยังทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจเขาได้หรือว่ามันมีการที่แบบเหมือนไม่ให้เกียรติเขานะคะเขาก็จะมีการ ขอร้องนะคะให้ความสัมพันธ์เก่าเนี่ย เหมือน อยู่กันแล้วไม่มีความสุขจบหรือว่าเลิกกันในรูปแบบของการที่แบ่งสรรปันส่วนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้เขาได้เป็นอิสระในการไปเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำและเขาอยากจะตกลงต่อรองกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณตอนนี้เวลานี้ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ